สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาทำผัดกะเพราหมู นี่เครื่องปรุงครับผม พริกกระเทียมตำทั้งกันเลย หมูสับ หยาบ ใบกะเพรานี่ครับเครื่องปรุง รสดีน้ำตาลผงชูรส ซอสน้ำปลาหอยนางรม ก่อนอื่นครับเอาน้ำมันลงไปนิดนึงครับผมนี่ ผัดกะเพรา ตามด้วยพริกกระเทียม นี่ครับ ผัดพริกกระเทียมให้มันหอมกันพี่น้องนี่ พริกตำพ่อยำหยาพ่อครับ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเราก็ใส่หมูลงไปครับนี่ หมู ประมาณครึ่งกิโลครับ หมูสับหยาพี่น้อง เอาละครับ อีกนิดนึง เอาละครับ เมื่อผัดกะเพราผัดหมูได้ที่แล้วเนาะ เอาคุณนี่เติมเครื่องปรุงพี่น้องมานี่ อันดับแรก นี่ครับ ซอสหอย นี่ครับ ซอสหอยหนึ่งช้อน ตามพี่น้องหนึ่งช้อนนะครับ น้ำปลา น้ำปลาประมาณสองช้อนครับนี่ใส่ไปก่อน ซีอิ๊วขาว อ่า ตัวนี้ผง ผงปรุงรส นิดหน่อยอ่า ผงปรุงรส รสดี นี่ใส่เข้าไปครับ มองแล้วมันจะแซ่บใส่เข้าไปพี่น้อง น้ำตาลหนึ่งช้อนนี่ ใส่เข้าไปครับ บาด คนเขา คนใส่กัน ต่อแป๊บนึงครับให้หมูสุกก่อน เอาสิเติมน้ำสุกน้อยนึงพี่น้องประมาณสัก ครึ่งแก้วเลยครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เอาละบาดเนี่ย หลังจากนั้นพอสุกหมูสุกเต็มที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับผม นี่ครับใบกะเพราลงไป <coughs> ผัดจนใบกะเพราสุกพี่น้องบาดเนี่ย อืม ใช้ได้ครับ รสชาติ โอเคครับผมตักเสิร์ฟมานี่ นี่ครับ อาหารจานด่วนผัดกะเพราหมู นี่ สูตรสอดอนม่วง สูตรนี้อร่อยพี่น้องแซ่บ สูตรนี้อร่อยครับผม สิเฮ็ดกินเองก็ดีเฮ็ดขายก็ได้ครับนี่ สุดยอดพี่น้องนี่ ผัดกะเพราหมู